ครับผม ครับพี่น้องสวัสดีตอนค่ำๆนะครับผม โอ้ย พามาเบิ่งหยังเนาะ อิหยังนี่พี่น้อง โอ้ ผู้ใดส่งหยังมา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันคืออะไร ฮะ คือพับห่อดีแท้ หือ อิหยังน้อแนวน้อ เพิ่นก็บ่ฮอดครับ เพิ่นก็เอามาส่ง อื้อ อิหยังบาด หึ คือฝานรถไถแท้ครับ นี่พี่น้อง จักถ่ายจักเปิด เอ้า โอ้ หึ ฝานรถไถครับ ฝานรถไถ ผู้ใดส่งมาแต่ไสนี่ จั่งใดนี่ โอ้ ผู้ใดล่ะส่งมาให้ว่าท่านี่ ของฝากบ่ <laughs> โอ้ อื้อ ฮ้วย ฝานมันใหม่ใหม่อยู่ เพิ่นเอามาแต่ไสล่ะบาด โอ้ย สียังบ่ทันได้ออกอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งยี่ห้อครับ เบิ่งยี่ห้อ เห็นบ่พี่น้อง ตาช้างครับ ตาช้างเด้เนาะ แม่นบ่นี่ ตาช้างครับ โอ้ คมในครับ สี่ใบครับ สี่ใบ ผมเห็นเพิ่นลงขายใน ในเฟซนะครับ ในกลุ่มนี่ นี่ สี่ใบนี่หกพันครับ พอซื้อบ่พี่น้อง บ่ บ่แม่นของใหม่ก็ส่ำของใหม่ล่ะครับ เพราะว่าสีดำยังบ่ทันได้ออกอยู่นะครับ เอ้า พี่น้องว่าจั่งใดครับ <laughs> ตัวนี้มันก็บ่ทันเบิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นหางของ เป็นใบของพานยกล่องครับ สองใบ สองใบกลาง ใบหน้านั้นเบิดแล้วครับ เพิ่นขายสี่ใบหกพัน ผมก็เลยซื้อนะครับ พี่น้องว่าพอซื้อบ่ครับ <laughs> ผมเคยไปถามอยู่ศูนย์เบิ่งนะครับ ใบหนึ่งนี่สองพันเก้าร้อยนะครับ นี่ ต่อใบนะครับ ต่อใบสองพันเก้าร้อยบาท แกะให้เบิ่งหน่อยติ เอ้า แกะเบิ่งก่อนดู เอ้า พี่น้อง ถ้าแม่นผมซื้อเบิดสี่ใบนี่ครับ สี่ใบไปเบิกศูนย์นี่พี่น้องว่าสิเป็นเงินหลายปานใดนี่ครับ เอ่อ ฮ้วย เอาตีไปสามพันซะพี่น้อง สี่สามสิบสอง หมื่นสองครับ หักออก เหลือหมื่นเอ็ด หมื่นเอ็ดหกร้อยบ่ครับ ถ้าผมซื้อราคาเต็มอยู่ศูนย์นะครับ โอ้ ขอบคุณน้องชายทางโคราชนะครับ ซื้อเมื่อวานครับ มื้อนี้ฮอดครับ ด่วนอีหลีครับ อุ๊ย สีดำ <laughs> บ่ทันได้ออกอยู่พี่น้อง เห็นเพิ่นโพสต์ว่าไถ ไถใช้งานสามไร่นะครับ ผานมากับรถนะครับ นี่มากับโครง โครงตัวนี้เลยนี่ เตรียมเปลี่ยนออกแล้วพี่น้อง เพราะว่าสิฮอดฤดูกาลไถไร่แล้วนะครับ ใบต้องใหญ่เด้ทางนี้ เอ้า พี่น้องว่าผมซื้อถูกหรือซื้อแพงครับ หรือจั่งใดนี่ คอมเมนต์ช่วยผมหน่อยนี่ โอ้ย บ่พ้ออีกบ่พี่น้องแนวนี้ ดีคือกันครับ แข็งคือกันอยู่ งานแตกกว่ากันอยู่ คือใบใหญ่แท้ล่ะครับ <laughs> ยี่สิบหกใบเต็มนะครับ คมในนะครับ จุดประสงค์ คือเพิ่นสิเปลี่ยนใส่คมนอกบ่ครับ ผมก็บ่รู้คือกัน เห็นแต่เพิ่นลงขายหกพัน ผมก็เลยทักไปถามเบิ่ง โอ้ย ก็ได้การโลดล่ะครับนี่ <laughs> สีดำบ่ทันออกอยู่พี่น้องเอ้ย ใช้อีกจนลืมคาวครับ ห่าลางเทื่อ อืม ใบยกร่องผมเอาใบเก่าใส่ไว้ครับ พี่น้องเอ้ย เอาใบของยกร่องมาใส่นี่ครับ ก็เลย ซื้อซุมื้อนี้ก็ แมมโมนี่ก็ดีครับ ดีนะครับ บ่แม่นว่าได้โฆษณาเดะ จากการใช้งานจริง ใบนี้เพิ่นก็ให้ใช้ฟรีฟรีนะครับนี่ บ่าวอุบลเอามาให้บ่ครับ ทกฮากไม้ฮากหยังนี่ โอ้ บ่บิดบ่เบี้ยวบ่แตกครับ ดีกว่ายี่ห้อดังดังนะครับ ราคาแพงแพงนะครับ มันก็ ตัวนี้ราคาจับต้องได้แต่ว่าก็ดีครับ ตัวนี้ก็ดีคือกันอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าราคาแพงนะครับ ใบละสองพันเก้า เอ้า รถก็ไหลเพราะรถบัด ใบละสองพันเก้านะครับนี่ ไปถามเบิ่งโลดอยู่ศูนย์นี่ ผมซื้อได้ใบละพันห้านี่ พอซื้อบ่ครับ <laughs> สี่ใบนี่หกพันครับ เพิ่นส่งเคอรี่มาให้ ส่งแฟลชมาให้ โอ้ ผมว่าพอซื้อแรงครับ ซ่าผมเลยล่ะครับ ผู้ ผู้ โอ้ย สิว่าจั่งใดล่ะครับ <laughs> ผู้บ่เคยซื้อเพิ่นก็สิว่าถูกหรือว่าแพงครับ พี่น้องว่าถูกหรือว่าแพงนะครับ <laughs> อืม เฮ็ดดีเฮ็ดดี แจ๋วแจ๋วครับ แปดแปดเราสิได้ใบเต็มแล้วครับบัดนี้ สิบ่มีใบน้อยใบใหญ่แล้วครับ <laughs> สิเป็นใบเต็มเลย ส่วนผานเก่านี่ขายคือกันนะครับนี่ อาจสิมืดแหน่เดะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มันบางมันน้อยแรงแล้วครับ มีบิดนำแหน่จักหน่อยนี่ นี่ มันไถไร่บ่จอดกันครับ กว่าสิได้เปลี่ยนออก หือ บาดนี้ล่ะ บาดสิได้ผานใหญ่ ฮ่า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  ตามหามานานครับ <laughs> ราคาแบบนี้ ราคาน่ารักนะครับ ก็ส่ำของใหม่ล่ะพี่น้องนี่ <laughs> แต่ก่อนแมมโมก็บ่แม่นสองพันบ่ครับซุมื้อนี้ แต่ก่อนก็พันกว่าบาทนะครับ แต่คราวเพิ่น แต่เคยผมใช้มา ตัวนี้เป็น ซี เอ็ม ที นะครับ ปีกายนั้นพันหก พันหกห้าสิบครับ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่เอาของมาครับ ไปถามบ่ บ่เห็นเอามา แถวนี้บ่มี ม่วนอื่นนั่นบ่ต้องเว้าถึงครับ คันแพะก็ ก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าแพงหลาย ตัวนี้ ตัวนี้ก็พอใช้ครับ แมมโมก็พอใช้นะครับ ซี เอ็ม ที ก็พอใช้ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มีของติล่ะครับ ร้านอะไหล่เพิ่นบ่สั่งมา สิไปซื้อไสล่ะครับ <laughs> ก็ดีอยู่ครับ ซี เอ็ม ที แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ใบบางครับ น่าจะห้ามิลครับ แต่ว่าไถเข้าดีแน่นอนล่ะครับ ถ้าใบบางแนวนี้ โอ้ สิได้หกพันครับ บ่แม่นถูกเลขบ่พี่น้อง พี่น้องว่าถูกหรือแพงครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมแหน่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดดีเฮ็ดดี ว่าสิเปลี่ยนยามมื้อคืน มันคือหนาวแท้ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม เอ้า เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนยามมื้อคืนบ่จัก คันดู ครับผม เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ